สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ จากคลิปก่อนที่ผมพาไปทำ Secret in the Wood ใช่ไหมครับ ผมก็ยังไม่ได้ออกจาก Port Malaya ผมก็เลยจะมาทำ quest รายวันของ Port Malaya ให้เพื่อนๆดูนะครับ มันมี quest รายวันประมาณ 8-9 quest อะแต่เราเลือกทำอันไหนก็ได้นะ มันเป็นอิสระต่อกันนะครับ มันไม่ได้เป็น quest ต่อเนื่องอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูเรื่อยๆแหละ เท่าที่จะพอหาทำ quest ได้แล้วกัน ครั้งนี้ก็เป็นการทำของผมครั้งแรกนะครับ แล้วก็คลิปเนี้ยก็ไม่ใช่คลิปใหม่อะไร มีหลาย ๆ ท่านทำให้แล้วแหละ แต่อยากทำไปให้เพื่อนๆหลายคนดูนะครับ เพราะบางท่านก็ยังไม่รู้ เผื่อเพื่อนๆหลายคนกลับมาเล่นใหม่นะ เอาไว้เป็น quest ทางเลือกอีก quest หนึ่งก็ยังดีนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ จะผ่านไปเลยก็ได้ skip ไปเลยก็ได้ครับ แต่ขออย่างเดียวอย่า dislike กันก็พอเนาะ อ่ะ เริ่มเลย ใครอยากดูเรามาเริ่มเดิน quest ใครอยากดู ใครอยากทำเรามาเริ่มเดิน quest ไปด้วยกันเลยครับผม โดยเงื่อนไข quest นี้นะครับ ตัวละครต้องเลเวล100 ขึ้นไป พูดง่ายๆ ก็คลาส3นั่นแหละ และต้องผ่าน quest Cursion Village เหมือนเดิมนะครับ quest Cursion Village อ่ะมันเป็น quest เปิดทุกอย่างใน Port Malaya นี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องผ่านถ้าเราจะทำ quest อื่นๆ ใน Port Malaya quest แรกชื่อว่า Ghost on the Ferry Ship นะครับ ขั้นแรกให้เรามาคุยกับ Pedro the Sailor ครับ ก่อนคุยผมลืมบอก quest แรก item ที่ต้องใช้ Elegant Flower 3 ชิ้น Mystery Flower 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ Beautiful Flower 3 ชิ้น quest ไอทั้ง 3 ชิ้นเนี้ยครับ มันหาได้จากมอนทั่วไปทั้งใน map ของ Port Malaya หรือใน dungeon โรงพยาบาลนะครับ ผมก็ทำ quest ไว้ให้แล้วนะ การเข้า dungeon ทำยังไง มัน drop ง่ายและ drop แทบทุกตัวเลยนะครับ ก็ใครเข้าไปเก็บเลเวลในนั้นเหมือนผมสมัยก่อน ผมก็เก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อที่จะมาทำ quest รายวันนี่แหละ แต่คราวนี้เพิ่งจะมีเวลามาทำให้คุยครับ เลือกเกี่ยวกับ Fairy Light ครับ ข้าอยากฟัง เข้าไปที่เรือครับ ขั้นตอนต่อไป ให้เราเดินเข้าไปคุยกับ Ghost Diwata ครับ เราเลือกอะไรก็ได้ เดี๋ยวเธอก็จะเตะเราออกไปข้างนอกอยู่ดีนะครับ คุยกับเปโด the Sailor อีกครั้งครับ หลังจากที่เราโดนเตะออกมา เลือกเกี่ยวกับ Fairy Light เหมือนเดิม เขาก็จะให้เราไปหา leader พงนะครับสำหรับเปโด the Sailor ไปเราไปหา leader พงกันครับ เมื่อเรามาหา leader พงให้คุยกับเขาครับ เลือกว่าขอคำแนะนำ เขาจะให้เราไปหาดอกไม้ 3 อย่างเหมือนที่ผมพูดไว้ตอนแรกใช่ไหมเราก็ assume ว่าเราไปล่ามอนหามาแล้วครับ เราก็คุยกับเขาอีกหนึ่งรอบ เลือกอันเดิมเลยครับ ขอคำแนะนำ เราก็จะได้ offering bouquet มาใช่ไหมครับ 1 ช่อ ให้เรากลับเข้าไปคุยกับดีวาต้าข้างในเรือครับ เมื่อเราได้ offering bouquet มาครับ กลับมาแล้วให้เลือกสไลด์ไปตามพื้นครับ แต่ถ้าใครทำในครั้งต่อไปให้เลือกให้ช่อดอกไม้กับเธอครับ แล้วก็กลับไปคุยกับเปโด the Seller ครับ เราก็จะได้รับรางวัลและก็คือ EXP กับ Job นะ เลือกเกี่ยวกับ Fairy Light ครับ ได้ EXP กับ Job มาแล้วพร้อมกับ Laser Alchemist ก็เป็นอันจบ quest แรก และก็มาทำได้พรุ่งนี้หลังจากผ่านไป 23 ชั่วโมงนะครับ อันเนี้ยเป็นครั้งแรกต้องคุยเยอะ แต่ถ้าใครมาทำในครั้งต่อๆไปนะครับ ให้มาคุยกับเปโด the Seller และก็ไปหา leader พงไปเตรียมดอกไม้ทั้ง 3 ชนิด แล้วก็กลับมาคุยกับผีที่อยู่ในเรือ แล้วก็มาคุยกับเปโด the Seller นะครับ quest ต่อมามันคือ quest ที่ 2 และ quest ที่ 3 ผมพูดแบบนี้เลยนะ เรามารับ quest ที่ 2 ที่โรเดล the Guard ครับ เขาจะให้เราไปกำจัด JJ Ling ที่ map ข้างนอก ส่วน quest ที่ 3 ให้เราไปคุยกับ Collection Dealer ครับ เขาจะให้เราหา JJ l o p y นะครับจำนวน 30 อันนะครับ มาให้เขา แต่ถ้าเราหามาเกิน 30 อ่ะ เขาจะเอาของเราไปหมดเลยนะ ในเทคข้อความว่าอย่างนั้นนะครับ ในข้อมูล เดี๋ยวผมหามาเกินแหละ ลองดูว่าจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่า แต่ขั้นแรกเรารับ quest ที่ 2 ก่อนครับ โรเดล the Guard เพื่อกำจัด JJ Ling ครับ จะให้เรากำจัด JJ Ling 20 ตัว หลังจากนั้นเราไปรับ quest ที่ 3 กันครับ เพื่อไปเอา JJ l o p y ครับผม Collection Dealer ตัวนี้นะครับ quest ที่ 3 คุยครับ ขายของและของสะสมของเขาครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกครับ เจลิงก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็กำจัดเจเจลิงไป 20 แล้วก็เก็บ JJ เจโลปี้ไปนะครับ อ่ะ มันก็จะเด้งเข้าตัวเลยนะ ถ้า JJ โลปี้ถ้าเรารับ quest เข้ามานะครับ ถ้าเราไม่รับ quest มา มันก็จะ drop ของปกติ เป็นเจโลปี้เป็นอะไรของเขาไปนะครับผม เมื่อกี้ผมลองดูแล้ว เนี่ย quest ก็จะขึ้นแบบนี้ ไป เดี๋ยวผมไปกำจัดให้ครบ 20 แล้วก็เก็บ JJ โลปี้ให้ครบ 30 ครับผม มาครับ ไปล่ามาครบแล้ว 31 ชิ้นสำหรับ JJ โลปี้แล้วก็ JJ Ling อ่ะ ผมก็ล่าครบ 20 ตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาส่ง quest เจโลปี้กันก่อนดูซิ จะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า ถ้าเราเอามาเกิน 30 เขาเอาไปเกินจริง ๆ นะครับ ก็คือได้มา 30 35 40 เขาจะเอาไปหมดเลยก็หามาแค่ 30 ก็พอครับผม โน้ตตรงนี้นิดหนึ่ง quest เนี้ย ถ้าใครไม่ได้เป็นอาชีพอย่าง ranger หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำ damage ได้หลากหลายหมื่นนะอย่าไปทำเลยครับ มันน่าเบื่อมากไอ้ตรง monster มันอะ monster รอบๆมันในตัวใหญ่ๆอะที่มันชอบลด AGI เราอะลดไม่พักเลยนะครับ แค่มันเดินมาเจอหน้าปุ๊บมันลดมันลดมันลดแล้วมันเกิดความรำคาญที่จะทำมากครับ แล้วเจ้า JJ Ling อ่ะก็ drop ไอ JJ โลปี้น้อยเหลือเกินนะครับ เสียเวลาในการทำข้ามอันนี้ไปก็ได้ ไปกำจัด JJ Ling ที่ map บนอีก map หนึ่งอ่ะ ผมว่าอันนั้นอ่ะโอเค ไม่มีมอนน่ารำคาญอะไรเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งเอสอีกตัวหนึ่งตัวที่เรารับมาไปที่โรเดล the Guard นะครับ อ่ะกลับมาส่งโรเดล the Guard ก็ได้เลเซอร์อากิมิดมาอีกอันหนึ่งจบสำหรับ ส่วน quest ที่ 2 และ 3 นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ quest ที่ 4 กันเลย quest ที่ 4 นะครับ ชื่อว่า Shining Silver Blade นะครับ ก็ให้เรามาคุยกับ Blacksmith Pandoy ตัวนี้นะครับผมนี่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ คุยกับเขาครับ โดยที่การที่จะทำ quest ที่ 4 เนี้ยเราต้องไปล่าเจ้าทียาแนกนะครับ คือไอผีตัวเล็กๆอ่ะที่ถือมีด แล้วก็มานานาเกลนะครับที่เป็นพยาบาลถือเข็มฉีดยาใหญ่ๆ ซึ่งมันต้องผ่าน quest Nurse in Port Malaya ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปล่าในนั้นได้นะครับ ไอผีตัวเล็กอ่ะไม่มีปัญหาหรอกนอก map มันก็มี แต่เราจะไม่สามารถฆ่าตัวนางพยาบาลที่ถือเข็มฉีดยาได้ครับ ถ้าเราไม่ทำ quest Nurse in Port Malaya และผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจะสามารถรับ quest นี้ได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าเรายังไม่ได้ทำนะ เขาจะให้เราไปหา 10 Silver Bullet มานะครับ ก็การจะทำ quest ที่ 4 เมื่อผ่าน quest Nurse in Port Malaya ก็กดเข้าไปที่ Hospital Door ครับ และเลือกเข้าไปโรงพยาบาล เราก็จะมาล่าทียาแนกกับมามานาเกลกันนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเนี่ยทียาแนกตัวนี้ ส่วนมานาเกลก็คือตัวนี้นะครับมามานาเกลเนาะเนี่ยสองตัวนี้แหละเดี๋ยวลองฆ่าดูนะครับอ่ะก็นอกจากที่เราจะต้องหา Silver Bullet แล้ว เราก็ต้องกำจัดเจ้าทียาแนก10 ตัว แล้วก็มามานาเกล10 ตัวด้วยครับผม เดี๋ยวผมกำจัด 2 ตัวนี้เสร็จพร้อมกับ Silver Bullet 10 อัน เดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest ที่ Blacksmith Pandoy กันครับ อ่ะ ผมไปล่า Silver Bullet มาครบ 10 อันแล้วก็ฆ่าเจ้า 2 ตัวนั้นตามที่ quest ให้มาเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาคุยกับเขาครับ เราก็จะได้รางวัลมาแล้วเนาะ อ๋อ อันเนี้ยเขาจะไม่เอา Silver Bullet เราไปทั้งหมด 11 อันนะ เขาก็เอาแค่ 10 อันเออ NPC ตัวนี้ใจดีนะครับ ก็ level up พอดีเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันใน quest ที่ 5 นะครับ ส่วนตอนนี้ผมขอตัวไปพักก่อนนะ เพราะว่าต้องไปทำธุระครับ เดี๋ยวมาทำต่อให้ใน quest ที่ 5 ครับผม เรามาต่อกันใน quest ที่ 5 นะครับ ก็คือ quest Old Man เนาะ เราคุยกับ Old Man นาโดครับ เขาจะให้เราเอา cast iron เนี้ยไปให้กิโก้อินมุมบากี้นะครับ ก็คืออยู่ map ใน field ข้างขวานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย เมื่อออกมาแล้วให้มาจุดแถวตรงนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นครับ เมื่อมาถึงตรงที่ผมบอกให้เราคุยกับกิโก้อินมุมบากี้ครับ Spiritual Protection ให้แล้วเราก็กลับไปส่งที่โอแมนตัวเมื่อกี้ครับผม ไปส่ง quest กัน เมื่อเรากลับมาเราคุยกับโอแมนก็เป็นอันส่ง quest สำเร็จแล้วก็จะได้ EXP นะครับ ได้รับรางวัลนั่นแหละ เลือกอันสุดท้ายเหมือนเดิม ได้ Laser Archimat นะครับ แล้วก็ EXP กับ Job EXP นะครับ ไป ต่อไปเราไปลุย quest ที่ 6 กันครับ quest ที่ 6 Mary Shield นะครับ ก็ให้เราออกจากเมืองมา แล้วก็มาอยู่จุดที่ผมอยู่นี่นะ เลือกคุยกับแมรี่ครับ เขาจะให้เราตามหา Inside Out Shirt ครับ ก็คือเสื้อแบบนี้แหละ โดยเสื้อทั้ง 3 ตัวนี้เราต้องตามหาจาก NPC ที่ชื่อ Lost Child นะครับ Lost Child ก็คือ NPC เด็กนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตรงจุดไหนบ้างนะครับ เมื่อกี้เราคุยกับแมเรียเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เราฆ่า monster ใน field นี้ เราจะได้ Inside Out Shirt มานะ ผมพูดผิดไม่ใช่ Inside Out Shirt อะมาหาจากเด็กพวกนี้นะ เมื่อเราได้ Inside Out Shirt มาแล้วจาก monster 1อัน ให้เรามาตามหาเด็กที่ชื่อว่า Lost Child นี้นะครับ ซึ่งมันจะเกิดอยู่ 3 จุดก็คือจุดบนตรงนี้ จุดล่างแถวๆนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะมันจะเป็นการสุ่มเกิดนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่ามันมีทุกจุด ผมไปวนเดินหาอยู่เป็น 10 นาทีแล้ว ไม่เจอครับ สรุปคือมันสุ่มเกิดครับ ของผมสุ่มเกิดตรงนี้ ก็คุยกับ Lost Child ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปคุยกับแมเรียครับ เพื่อรับรางวัล อ่ะ ก็จะได้ EXP แล้วก็ Job แล้วก็ได้ Lesser Alchemist มานะครับผม เขาจะเอา Inside Out Shirt เราไปแล้ว หาอยู่นานลำบากลำบนเหมือนกันไม่รู้นะครับ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆไว้ตามก่อนหน้านี้แล้วกัน มันสุ่มเกิดนะ Lost Child ต่อไปไปดู quest ที่ 7 กันครับ เรามาต่อกันที่ quest ที่ 7 นะครับ ก็คือ quest รวบรวม bone นะครับ ก็คือรวบรวมกระดูกนั่นแหละ quest เนี้ย item ที่ต้องใช้คือเราต้องมีน้ำมนต์10 อันนะครับ รวบรวม Evil Spirit Bone นะครับจำนวน 10 อัน เดี๋ยวอันเนี้ยผมพาไปดู เพราะว่าในข้อมูลเขาบอกว่าให้หาได้จาก monster ทั่วๆไปใน map ใช่ไหม แต่ขั้นแรกให้เราคุยกับดง the Guard ก่อนครับ Agree to รวบรวมอิงด้วยนะ bones นะครับภาษาไทยรวมภาษาอังกฤษไปเลย เดี๋ยวเราไปรวบรวม bone กันครับว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบไหนไปครับ ลุยไอ Evil Spirit Bone นะครับเขาบอกว่าเราสามารถหาได้ในโรงพยาบาลด้วย ผมก็เลยมาหาในโรงพยาบาลเพราะผมต้องกลับมาเอาน้ำมนต์อยู่แล้วครับ ตอนแรกผมลืมเอาไปเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไง อ่ะมันก็จะเด้งเข้าตัวมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Evil Spirit Bone นะ ก็คืออันนี้ไปเดี๋ยวไปหาให้ครบ 10 อันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ NPC ตัวนู้นเลยนะที่เรารับ quest มาครับไป เมื่อเราไปรวบรวม Evil Spirit Bone มาแล้วใช่ไหมครับ ทั้งหมด 10 อันนะ 10 อันพอนะ แต่ผมมาอยู่แล้วมันเพลินไงเลยเกินมา แล้วให้เราเดินมาคุยกับตัวนี้ครับ Ego in Mumbaki ครับผม เมื่อเราคุยกับเขาเสร็จเราจะได้ base EXP กับ Job มาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วไออันเนี้ยที่ผมบอกใช่ป่ะ ถ้าเราเอามาเกินเขาจะเอาของเราไปหมดเลยนะ เขาจะไม่เอาของเราแค่ 10 อัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงเท็จหรือเปล่านะครับ คุยครับ ให้เลือกขอ Purification อันนี้นะครับ อันที่ 2 ผมลืมน้ำมนต์อีกแล้วว่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปเอาน้ำมนต์ก่อนครับ มาคุยอีกรอบครับ ไปเอาน้ำมนต์มาแล้ว เมื่อคุยแล้วเราจะได้ Purify Spirit Bone มานะ ให้เอากลับไปให้ตัวแรกที่เรารับ quest แล้วเราจะได้ EXP เมื่อกี้แจ้งผิดนะครับ ก็จะได้ Lesser Alchemist 1อัน ก็จะได้ base EXP 200,000 job 200,000 นะครับผม เดี๋ยวเราไป quest ต่อไป quest รองสุดท้ายครับผม quest ที่ 8 ไปครับ quest รองสุดท้าย quest ที่ 8 ให้เรามาอยู่แผนที่นี้นะ แล้วคุยกับเจ้าตัวนี้ครับ เราก็จะได้รับ quest มาแล้วใช่ไหม เราก็ต้องไปจัดการบันสกินกิสทั้งหมด 10 ตัวครับ แล้วก็มาส่ง quest กับเขา ไอ้บันสกินกิสมันหน้าตาแบบไหน นี่ตัวนี้เลยนี่บันสกินกิสนี่ 10 ตัวนะ แล้วก็เอามาส่งเขาครับ quest มันก็จะขึ้น1/10 ไป เดี๋ยวเราไปเก็บให้ครบ 10 ตัวแล้วเดี๋ยวเรามาส่ง quest กันครับ ครบ 10 ตัวแล้วครับ ส่ง quest กับเขาครับ ก็อันนี้ก็ง่ายเลย ครบแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ quest สุดท้ายที่เราจะทำที่ Port Malaya สำหรับ quest daily ครับผม เรามาสู่ quest สุดท้าย quest รายวันของ Port Malaya แล้วนะครับผม ให้เราคุยกับ NPC ตัวนี้ครับอีเมดานะครับผม โดย item ที่ต้องใช้ก็คือมี Salt Bag 6 อัน ก็คือหาได้จากใน quest เนี่ยแหละ Sharpen Bamboo 6 อัน ก็คือไม้ไผ่ก็หาได้จากใน quest นะครับ เดี๋ยวก็จะบอกว่า 2 อันนี้หาได้ยังไง สุดท้ายก็คือ Silver Cross จำนวน 6 อันนะครับ โดยอันเนี้ยเราจะสามารถเอา Silver Bullet ที่เรามีไปแลกมาได้นะครับจำนวน 6 อันเนาะ Silver Bullet แบบนี้นะ ไป เราไปเริ่มดำเนิน quest กันเลยจะได้ไม่เสียเวลาครับ เขาให้เราหาอย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นใช่ไหม เราไปหา Salt Bag ครับ Salt Bag จะอยู่แถวๆริมชายหาดนี้ไป เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น ให้เรามาชายหาดที่ผมอยู่เนี่ย มันจะมี sand trap อยู่นะครับ ตอนแรกผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า แต่เหมือนจะไม่มีนะ ถ้าเรายังไม่ได้รับ quest มา ให้เราคุยกับ sand trap ครับ มันก็จะโหลดแบบนี้ขึ้นมา ก็คุยไปเรื่อยๆครับ มี 3 อัน เดี๋ยวเรานั่งรอดูสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะวนรีกลับมาใหม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนั่งรอที่นี่แหละ หาจนครบ 6 อันนะครับผม เราได้ 6 อันแล้ว เดี๋ยวเราต้องออกไปนอกเมืองครับ เพื่อไปหา bamboo กันก็คือไม้ไผ่ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเมื่อออกไปนอกเมืองแล้ว ไม้ไผ่อยู่จุดไหนบ้างครับ bamboo ก็จะคือหน้าตาแบบนี้แหละที่เขาเขียนว่า black bamboo นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆตัวที่เรามาทำ quest หากระดูกนั่นแหละครับ เดี๋ยวลองคุยนะ โอเค ก็จะเป็น Sharpen Bamboo นะครับ ก็คือแบบนี้ เดี๋ยวหาให้ครบทั้ง 6 อันแล้วเดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest ที่เขาครับ อยู่จุดนี้จุดเดียวแหละครับ เพราะว่าในข้อมูลเขาบอกให้วนๆหารอบนี้ใช่ไหม ผมว่าอยู่จุดนี้จุดเดียวก็พอแล้วเราก็นั่งรอๆหน่อยไม่ต้องไปเดินวนหาหรอกครับ monster มันน่ารำคาญครับ ก็นั่งรอแถวๆจุดนี้นะ เมื่อกี้ที่มาพูดช่วงแรกชาร์จแบตไว้ลืมนะครับ ขออภัยด้วย โอเค เดี๋ยวหาให้ครบ 6 อันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ก่อนที่เราจะกลับไปหาอีเมด้านะครับ หลังจากเราหา salt bag กับไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วนะ ให้เรามาหา Blacksmith Pandoy ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา Silver Bullet แลกเป็น Silver Cross นะครับ เราจะเลือกสร้าง 1 หรือ 6 ก็ได้ โดย Silver Bullet 2 อันจะได้ Silver Cross 1 อันนะครับ จะมาแลกก็ต้องมี Silver Bullet 12 อันถึงจะได้ Silver Cross ครบทั้งหมด 6 อันนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปหาอีเมดากันครับ กลับมาคุยกับอีเมดาเพื่อส่ง quest นะครับ เมื่อเราคุยกับเธอและส่ง quest เราจะได้ item ที่ชื่อ Spiritual Protection มาจำนวน 6 อัน แต่เธอจะให้เรารอ 6 เอ้ย เธอจะให้เรารอ 15 นาทีนะครับ เธอถึงจะให้ Spiritual เรามา 6 อันนะ เดี๋ยวเราลองคุยดูครับว่าข้อมูลยังเป็นแบบนั้นไหมอ่ะเขาเอาของเราไปเรียบร้อยแล้วนะ เขาบอกว่าตอนนี้จะเริ่มสร้าง Spiritual ก็คือให้เรารอนั่นแหละครับ เดี๋ยวอีก 15 นาทีเรามาเจอกันครับผม มาครับ เรากลับมาเจอกัน ก็เมื่อได้ Spiritual Protection มาแล้ว ก็ให้เราไปนำส่ง Spiritual Protection ทั้งหมด 6 NPC นะครับ ก็เหมือนตอนที่เราทำ quest Cursion Village เนาะที่ต้องไปส่ง quest ทุกๆ 6 ตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มให้ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งเลยว่า 6 ตัวละครนั้นมีอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวจะกอเร็วๆให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นรูปหรือพิกัดไปเนี่ย ก็เพื่อนๆจะไม่เห็นภาพอีก และอีกอย่างหนึ่งก็จะนึกไม่ออกก็ทำให้ดูเลยครับ เดี๋ยวกอให้ครับ ไปเริ่มคุยตัวแรก ตัวแรกก็คือโอแมนเนี่ยครับ ก็คุยจนครบ 6 ตัว แล้วก็เลือกเหมือนเดิมก็คือให้ Spiritual Protection แบบนี้ ไม่ได้แล้วเขาบอกจะให้อันใหม่เหรอไม่ต้อง ก็เดี๋ยวไปคุยกับตัว 2 3 4 5 ให้ครบครับ ไปครับ นี้ตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 3 อยู่ติดกันเลยโรเมล เดี๋ยวไปดูตัวที่ 4 ต่อครับ ที่ 4 ก็คือ Blacksmith Pandoy ครับ เดี๋ยวไปตัวที่ 5 ครับ เดี๋ยวเราไปตัวสุดท้ายกันครับ สุดท้ายครับโรเดล the Guard ครับ พอมาตัวโรเดล the Guard มันไม่ให้ส่งครับ มันให้เราไปกำจัดเจเจลิงเฉยส่งไม่ได้ จนสุดท้ายผมก็ต้องไปทำ quest เจเจลิงมาให้ครบ 20 ตัวนะครับ เดี๋ยวลองส่งก่อน อ่ะเจเจลิงได้แล้ว เดี๋ยวลองคุยโรเดล the Guard เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อะสงสัยจะล้มเหลวแล้วมั้ง quest นี้ เอ้ย เจอแล้วครับ มันต้องให้ Spiritual กับเปโด the Seller ผมเอะใจขึ้นมาเองเลยเดินมาหาเปโด the Seller นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน quest Cursion Village ด้วยนะครับผม เออ ไม่ใช่โรเดล the Guard นะ เมื่อให้ 5 ตัวทั้งหมดนั้นแล้ว ให้มาที่เปโด the Seller นะครับ ตัวสุดท้ายตัวที่ 6 ให้เปโด the Seller ครับ ไปหาอีเมดากันครับผม เห็นไหมก็แสดงว่าเรามาถูกทางและทำครบหมดแล้วนะครับสำหรับ quest รายวัน Port Malaya นะครับ ทั้งหมด 9 quest เนาะ เออ ช่วงท้ายๆมีสับสนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ให้ไว้เป็นข้อมูลเก่าและข้อมูลผิด ก็เอาทำตามผมละกัน มาแก้ไขให้นิดนึงทำมาจริง ๆ มันก็จะขรุขระนิดหน่อย ก็เป็น quest ที่น่าทำไหมสำหรับถามผมนะ ไม่น่าทำอะถ้ามารายวันนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ไม่น่าทำเลย มาค่อนข้างจะยาก มอนค่อนข้างจะน่าเบื่อ แล้วก็มาทำ quest เนี่ย200,000นะ ผมว่าเดิน quest ป้ายดีกว่า เอาพูดตรงๆจากใจเดิน quest ป้ายดีกว่าครับผม อันเนี้ยผมเฉยๆ ถ้าคุณไม่คิดว่าจะเอาเลเซอร์อากิมิตไปแลกของนะ ผมว่ามันเป็น quest ที่ไม่สมควรทำอะแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายเรื่องเลเซอร์อากิมิตจะไปแลกของอะไรสักอย่าง ก็ให้มาทำครับ เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายของคุณ แต่ถ้าจะมาเพื่อเดิน quest อย่างเดียว ผมมองว่าไม่ work อะเอาเวลาชั่วโมงเนี่ยตีซะว่าชั่วโมงนะ ถ้าผมอัดคลิปต่อเนื่องเนี่ยพอดีผมไม่ได้อัดต่อเนื่องไง ถ้าผมอัดคลิปต่อเนื่องเนี่ย ผมตีซะว่าชั่วโมงนึงอะมันน่าจะทำอันนี้ได้ด้วยอาชีพผมนะ แต่อาชีพอื่นก็สุดแล้วแต่คุณละกันอาจจะไวกว่านั้นสักครึ่งชั่วโมง 40 นาที อันนี้ผมทำเรื่อยๆ ก็คิดว่าชั่วโมงนึงไม่คุ้มครับ ได้ EXP ล้านหนึ่งก็จริงล้านล้านกว่าด้วยเกือบ 2 ล้านนะครับ ไม่คุ้มอ่ะ เพราะว่าตั้งแต่ผมทำคลิปมาให้คุณดูอ่ะ ผมยังไม่เจอมนุษย์เลยนะครับ เจอน้อยมากๆ ซึ่งเขาก็คงคิดในแบบของผมว่ามันไม่คุ้มที่จะมาทำเนาะ ถ้าไม่มีเป้าหมายเรื่องเอาเลเซอร์อากิมิตไปแลกของนะครับผม เป็นทัศนะของผมคนเดียวนะ ใครทำแล้วคุ้มก็ทำต่อไปนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมาทำไว้ให้ดู เนื่องจากผมได้พูดกับเพื่อนๆ และสัญญาไว้แล้วว่าจะทำ quest รายวันไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ quest ใหม่อะไรหรอก แต่แค่มาทำให้ดูเพื่อว่าให้เพื่อนๆ มีทางเลือกมากขึ้นในการที่จะมาเก็บ EXP เพิ่มขึ้นนะครับผม เอาไว้เป็นทางเลือกแล้วกัน ถ้า EXP มันขาดอยู่นิดหน่อยแล้วจะอัพ ก็ให้มาเดิน quest ที่ Port Malaya แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครดูมาถึงณตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่หรือ live stream จะได้เข้ามาชมเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม และถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ถ้าเห็นว่าคลิปของผมเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ